สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูจีในรายวิชาสุขศึกษานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่สองค่ะ เรื่องครอบครัวที่หลากหลายค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าผังสาระการเรียนรู้นะคะ ในหน่วยนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะสำหรับหน่วยนี้นะคะ เราจะเรียนในเรื่องของความสำคัญของครอบครัวนะคะ และแยกออกมาเป็นครอบครัวที่หลากหลายนะคะ จากนั้นเราจะเรียนในเรื่องของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัว และการสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเข้าสู่บทเรียนกันเลยค่ะ ในเรื่องครอบครัวที่หลากหลายค่ะ คำว่าครอบครัว หมายถึงคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ที่มีความสัมพันธ์กัน ทางการแต่งงาน ทางสายเลือด ทางการรับเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรม และพ่อแม่บุญธรรม หรือความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิต สมาชิกในครอบครัวประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูก หรือพ่อกับลูก แม่กับลูก ปู่ย่ากับหลาน ตายายกับหลาน หรือผู้ปกครองกับเด็ก แต่บางครอบครัวอาจมีลุง ป้า น้า อา ปู่ ย่า ตา ยาย อยู่ด้วย บางครอบครัวสมาชิกประกอบด้วย พ่อ ลูก และผู้ชาย หรือผู้หญิงที่เป็นคู่ชีวิตของพ่อหรือแม่ การมีครอบครัวที่อบอุ่นนั้น สมาชิกในครอบครัวควรให้ความเคารพนับถือ ไว้วางใจกัน เด็กควรเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ที่อาวุโสกว่า มีความรักใคร่ เอื้ออาทร ให้ความช่วยเหลือ ดูแลซึ่งกันและกัน และปฏิบัติตามบทบาทหน้าที่ของตนเอง ด้วยความรับผิดชอบ เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ความสำคัญของครอบครัวนะคะ การอบรมเลี้ยงดูในครอบครัวเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวมีความพร้อมในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อม ปฏิบัติตนได้เหมาะสมกับเพศ และใช้ชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปลอดภัยและมีความสุขค่ะ ผลของการที่เรามีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เราก็จะ มีทุกคนในครอบครัวค่ะ ก็จะมีความรัก แล้วก็ความสามัคคีต่อกันนั่นเองค่ะ สมาชิกในครอบครัวก็จะใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุขนะคะ สังคมเนี่ยก็จะเกิดความสงบสุข เพราะว่าทุกคนปฏิบัติตามกฎระเบียบตามที่ได้รับการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยก็จะมีความพร้อมในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพสังคมที่เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอนั่นเองค่ะ การสร้างสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวนะคะ ก็คืออย่างภาพนี้นะคะ ก็จะเป็นการดูแลอาหารนะคะ ให้ผู้สูงอายุในบ้านนะคะ แสดงถึงความรักความห่วงใยต่อท่านนั่นเองนะคะ อาจจะเป็นแม่กับลูกนะคะ อาจจะเป็นลูกกับแม่ ยายกับหลานนะคะ เป็นต้นนะคะ ในการสร้างสัมพันธภาพที่ดีนะคะ ภายในครอบครัวข้อที่หนึ่งเขาก็บอกว่า สมาชิกในครอบครัวมีความรักใคร่และเอื้ออาทรต่อกัน ให้ความช่วยเหลือและดูแลเอาใจใส่กันอยู่เสมอค่ะ ข้อที่สองนะคะ สมาชิกในครอบครัว ปฏิบัติตนตามบทบาทและหน้าที่ความรับผิดชอบของตนเองค่ะ อันนี้ก็เป็นภาพนะคะที่ คนในครอบครัวนะคะ รับประทานอาหารร่วมกันนะคะ ซึ่งการรับประทานอาหารร่วมกันเนี่ยก็จะทำให้ครอบครัวอบอุ่นนะคะ มีการพูดคุยระหว่างการรับประทานอาหารนะคะ เป็นต้น ข้อที่สามค่ะ สมาชิกในครอบครัวมีความเคารพนับถือกัน มีความกตัญญู รู้จักการไปลามาไหว้ ข้อที่สี่ค่ะ สมาชิกในครอบครัวทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันเป็นประจำ เช่น รับประทานอาหารพร้อมกัน ช่วยกันทำความสะอาดบ้านนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้า สมาชิกในครอบครัวยอมรับการปฏิบัติตนตามความเชื่อและค่านิยมที่ต่างกัน ข้อที่หก สมาชิกในครอบครัวมีส่วนร่วมและยอมรับในการตัดสินใจร่วมกัน เจ็ด สมาชิกในครอบครัวใช้คำพูดที่สุภาพไพเราะต่อกัน ข้อแปดค่ะ สมาชิกในครอบครัวช่วยกันประหยัดและดูแลรักษาทรัพย์สมบัติของครอบครัว นี่ก็เป็นภาพนะคะที่ครอบครัวนี้นะคะนั่ง ด้วยกันเนาะอาจจะเป็นนั่งดูทีวีด้วยกันนะคะ ซึ่งการอยู่ร่วมกันเนี่ยเป็นการแสดงความคิดเห็นนะคะ ร่วมกันทำให้เกิดความสามัคคีภายในครอบครัวนั่นเองค่ะ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัวนะคะ สมาชิกในครอบครัวเนี่ยบางครอบครัวนะคะ ก็ ประกอบด้วยบุคคลที่แตกต่างกันเนาะ อาจจะมีพ่อแม่ แล้วก็ผู้ปกครองนะคะที่เราอยู่ด้วย นะคะ ในส่วนของการปฏิบัติตนตามหน้าที่นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งคือ เป็นผู้นำของครอบครัวนะคะ สอง รับผิดชอบในการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัวนะคะ ย้ำนะคะว่าการปฏิบัติตนตามหน้าที่นี้นะคะ คือหน้าที่ของพ่อแม่และผู้ปกครองนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ คือเป็นผู้นำของครอบครัว สองค่ะ รับผิดชอบในการหารายได้มาเลี้ยงครอบครัว สาม ดูแลความเป็นอยู่ของสมาชิกทุกคนในครอบครัว เช่น จัดหาอาหาร เครื่องนุ่งห่ม หรือสุขอนามัยของลูก สี่ แก้ไขปัญหาครอบครัว และเป็นที่พึ่งของสมาชิกในครอบครัว ห้า ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี หก อบรมสั่งสอนลูกให้เป็นคนดี รวมทั้งชื่นชมและให้กำลังใจในเวลาที่เหมาะสม ข้อเจ็ด ส่งเสริมและสนับสนุนแนวทางการศึกษาของลูก ข้อแปด คอยดูแลและปกป้องจากอันตราย แต่ไม่เป็นการทนุถนอมมากเกินไป จนขาดประสบการณ์การเรียนรู้ด้วยตนเอง หน้าที่ของสมาชิกในครอบครัวนะคะ อันนี้เป็นหน้าที่บทบาทหน้าที่ของลูกค่ะ เราไปดูนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ช่วยงานบ้านเท่าที่ตนจะทำได้ ข้อสองค่ะ มีความรับผิดชอบ ตั้งใจเรียนหนังสือ ข้อสาม รู้จักอดออม และใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด ข้อสี่ มีความกตัญญูกตเวที ข้อห้า ช่วยดูแลญาติผู้ใหญ่ หรือผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในครอบครัว ข้อหก เคารพ เชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ผู้ปกครอง หรือญาติผู้ใหญ่ในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวนะคะ หน้าที่ของปู่ย่า ตายายหรือญาติผู้ใหญ่นะคะ เขาก็จะปฏิบัติตนตามหน้าที่ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ อบรมสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีของครอบครัวและสังคม ข้อสอง ช่วยเหลืองานในครอบครัวเท่าที่จะทำได้ ข้อสาม ให้ความรักและดูแลลูกหลานให้ประพฤติตนเป็นคนดี ข้อสี่ ช่วยแก้ไขปัญหาในครอบครัวและเป็นที่พึ่งของลูกหลาน ข้อห้า ประพฤติตนเป็นคนดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้คนในครอบครัวค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการทำแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยค่ะ เพื่อประเมินผลตัวชี้วัดนะคะ เช่นเคยค่ะ ให้นักเรียนนะคะนำสมุดขึ้นมาค่ะ จากนั้นให้เขียนข้อที่หนึ่งถึงข้อที่สิบไว้รอค่ะ เราจะทำแบบฝึกหัดท้ายบทนั่นเองค่ะ ย้ำนะคะ ถ้านักเรียนอ่านโจทย์ไม่ทันนะคะ ให้นักเรียนกด สต็อป ในข้อนั้นไว้ และทำให้เสร็จนะคะ ก่อนที่จะไปดูข้อต่อไปนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้ว ครูไปที่ข้อที่หนึ่งนะคะ โจทย์คือ ข้อใดเป็นลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่น ข้อใดเป็นลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่น ให้นักเรียนเขียนตัวเลขนะคะ เขียนแค่ตัวเลขคำตอบนะคะ ว่าเราจะตอบข้อหนึ่ง สอง สาม หรือสี่นั่นเองค่ะครูไปต่อนะคะ ข้อที่สองค่ะ การกระทำในข้อใดเป็นพฤติกรรมที่ทำให้ครอบครัวมีความสุข การกระทำในข้อใดเป็นพฤติกรรมที่ทำให้ครอบครัวมีความสุข ข้อที่สามค่ะ การปฏิบัติตนในข้อใดช่วยให้คนในครอบครัวมีความสามัคคีกัน การปฏิบัติตนในข้อใดช่วยให้คนในครอบครัวมีความสามัคคีกัน ข้อที่สี่ค่ะ ครอบครัวที่อบอุ่นมีความสำคัญอย่างไร ครอบครัวที่อบอุ่นมีความสำคัญอย่างไร ข้อที่ห้าค่ะ ครอบครัวที่อบอุ่นมีลักษณะตรงกับข้อใด ครอบครัวที่อบอุ่นมีลักษณะตรงกับข้อใด ข้อที่หกค่ะ ถ้าครอบครัวไม่อบอุ่น จะส่งผลต่อสมาชิกในครอบครัวอย่างไร ถ้าครอบครัวไม่อบอุ่น จะส่งผลต่อสมาชิกในครอบครัวอย่างไร ข้อเจ็ดค่ะ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อให้มีครอบครัวที่อบอุ่น นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อให้มีครอบครัวที่อบอุ่น ข้อแปดค่ะ การกระทำในข้อใด สอดคล้องกับคุณธรรม ความกตัญญูกตเวที การกระทำในข้อใด สอดคล้องกับคุณธรรม ความกตัญญูกตเวที ข้อที่เก้าค่ะ เมื่อครอบครัวมีปัญหา บุคคลใดมีหน้าที่แก้ไข เมื่อครอบครัวมีปัญหา บุคคลใดมีหน้าที่แก้ไข และข้อที่สิบค่ะ ข้อใดเป็นความสำคัญในการสืบพันธุ์ของมนุษย์ ข้อใดเป็นความสำคัญในการสืบพันธุ์ของมนุษย์ เมื่อนักเรียนนะคะทำครบทั้งสิบข้อแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะเตรียมปากกาแดงขึ้นมาในการตรวจคำตอบของตนเองค่ะ ว่าเราทำได้กี่คะแนนนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ครูขอเฉลยในข้อที่หนึ่งเลยนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งถามว่าข้อใดเป็นลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เฉลยก็คือข้อที่สี่ค่ะ พ่อแม่ผู้ปกครองหาเวลาว่างทำกิจกรรมกับลูกเสมอนะคะ เพราะทำให้เกิดความรัก ความผูกพันของครอบครัว สร้างความสามัคคีในครอบครัว เป็นลักษณะของครอบครัวที่อบอุ่นนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองค่ะ โจทย์ถามว่าการกระทำในข้อใดเป็นพฤติกรรมที่ทำให้ครอบครัวมีความสุข เฉลยนะคะ คำตอบก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ หลังเลิกเรียนรีบกลับบ้านและช่วยงานบ้านค่ะ เพราะเป็นการปฏิบัติตนเป็นเด็กดีทำให้ครอบครัวสบายใจและภาคภูมิใจ ทุกคนในครอบครัวจึงมีความสุขนั่นเองค่ะ ต่อกันที่ข้อที่สามนะคะ การปฏิบัติตนในข้อใดช่วยให้คนในครอบครัวมีความสามัคคีกัน เฉลยข้อที่หนึ่งค่ะ ทุกคนในครอบครัวช่วยกันทำงานบ้าน เพราะเป็นการร่วมแรงร่วมใจ การทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้สำเร็จร่วมกัน จึงทำให้เกิดความรักใคร่ ความสามัคคีค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ครอบครัวที่อบอุ่นมีความสำคัญอย่างไร เฉลยตอบข้อที่สามค่ะ สมาชิกในครอบครัวมีความสุขค่ะ เพราะการมีครอบครัวที่อบอุ่น ทุกคนในครอบครัวจะมีความสุขสบายใจค่ะ ต่อกันที่ข้อที่ห้านะคะ ครอบครัวที่อบอุ่นมีลักษณะตรงกับข้อใด เฉลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ สมาชิกในครอบครัวมีความเคารพนับถือกันนะคะ เพราะการให้ความเคารพนับถือผู้ที่มีความอาวุโสเป็นลักษณะสำคัญของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกของครอบครัวค่ะ ข้อที่หกต่อเลยนะคะ ถ้าครอบครัวไม่อบอุ่นจะส่งผลต่อสมาชิกในครอบครัวอย่างไร เฉลยข้อที่สองค่ะ สุขภาพจิตไม่ดีนะคะ เพราะการมีครอบครัวที่ไม่อบอุ่นนะคะ จะทำให้เกิดความเครียด คิดมาก วิตกกังวลนะคะ ส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตนั่นเองค่ะ ต่อที่ข้อที่เจ็ดค่ะ นักเรียนควรปฏิบัติตนอย่างไร เพื่อให้มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ เฉลยข้อที่สี่ค่ะ เคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ เพราะการเชื่อฟังคำสั่งสอนของผู้ใหญ่เนี่ยเป็นสิ่งที่เด็กควรปฏิบัติเพื่อให้ครอบครัวสงบสุขค่ะ ต่อกันที่ข้อที่แปดนะคะ การกระทำในข้อใดสอดคล้องกับคุณธรรม ความกตัญญูกตเวที เฉลยข้อที่สองค่ะ ช่วยดูแลปู่ย่าตายาย เมื่อท่านไม่สบายนะคะ เพราะเป็นการรู้คุณและก็ตอบแทนคุณของผู้มีพระคุณนะคะ ก็คือปู่ย่าตายายนั่นเองค่ะ ต่อไปเป็นข้อที่เก้านะคะ เมื่อครอบครัวมีปัญหาบุคคลใดมีหน้าที่แก้ไข เฉลยค่ะ ก็คือข้อที่หนึ่งนะคะ ทุกคนในครอบครัวค่ะ เพราะเป็นหน้าที่ของทุกคนในครอบครัวนะคะ ที่จะต้องช่วยกันแก้ไขเมื่อเกิดปัญหาขึ้นในครอบครัว ไม่ใช่หน้าที่ของคนใดคนหนึ่งนั่นเองค่ะ และเฉลยในข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่สิบ ข้อใดเป็นความสำคัญในการสืบพันธุ์ของมนุษย์นะคะ เฉลยก็คือข้อที่หนึ่งค่ะ มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่ดีค่ะ เพราะการมีครอบครัวที่อบอุ่น จะทำให้เกิดความสบายใจ มีความสุข อารมณ์แจ่มใส และส่งผลให้อวัยวะต่างๆ ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ร่างกายจึงแข็งแรงนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การทดสอบ สิบ ข้อ เราได้กันกี่คะแนนเอ่ย เมื่อนักเรียนรวมคะแนนแล้วนะคะ อย่าลืมเขียนชื่อด้านล่างนะคะ และถ่ายภาพลงในกลุ่มไลน์เช่นเคยค่ะ แล้วก็ส่งไปในอัลบั้มของรายวิชาสุขศึกษาของครูจีนะคะ แล้วครูจะเข้าไปตรวจงานของพวกเรานะคะ แล้วพบกันใหม่ในรายวิชาสุขศึกษาในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ